แป๊ะ
แปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆพี่ลืมไปแล้วเดี๋ยวเท่าไหร่วะ วางแป๊ะ
เปิดที
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
1 2 3 4
คิดว่าจะตัดสินอย่างนี้ ที่ไหนได้เอานิ้วขึ้นมานับ อ่ะ10
1 2 3 4
10เท่าไหร่
10
10เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
1 2 3 4
แล้วมันรวมกันได้เท่าไหร่ ก็บอกว่าอันนี้10 10สิ เฮ้ยสี่เขียนไป ไม่ต้องนับอะไรมันแล้ว เฮ้ย อ๋อ เขียนเลขหนึ่ง จะไปคิดยุกิตอ่ะ เดี๋ยวกินหัวใจ เขียนเลขหนึ่ง
แก อยู่ไม่ออก